มาถึงช่วงมันตรากูรูค่ะ ส่งท้ายเดือนพฤศจิกายนนะคะ มาพูดเรื่องความรักกันบ้างดีกว่า
ครับก็ใน เรียกว่าส่งท้ายเดือนนี้นะเดือนสิบเอ็ดเนี่ย เป็นเดือนเขาเรียกว่ามีช่วงวันคนโสดนะที่ผ่านไป สิบเอ็ด สิบเอ็ด
อ๋อใช่
อ่านะครับแต่ว่าเราก็จะมาเตือนนะครับราศีที่ต้องเตือน ที่จะมีปัญหาเรื่องของความรักนะครับมีราศีแรกเลยเนี่ยนะครับก็คือราศีมังกรนะครับแต่ว่าชาวราศีมังกรเนี่ยต้องตั้งใจฟังให้ดีนะครับคือเดือนนี้มันเป็นเดือนเหมือน เริ่มเข้าหน้าแล้ง นะครับผิวแห้ง นะครับ ความรักมันก็จะดูแบบ
เข้าหน้าหนาวพี่ช้าง
หน้าหน้าหนาวหน้าหนาวนะครับก็เรียกหน้าแล้งเขาเรียกหน้าแล้งได้ด้วยไม่มีน้ำเออไม่ใช่ไม่ใช่หน้าร้อนอย่างเดียวไม่มีน้ำอ่ามันแห้งนะครับ
<laughs> พี่ช้าง จริงเหรอคะ อ๋อเหรอคะ อ๋อ อ๋อ ผิวก็แห้งไปด้วย
อ่าผิวก็แห้งไปด้วยนะครับแล้วเนี่ย ความรักมันก็ดูไม่กระชุ่มกระชวย
ไม่มีใครอยากจับเพราะผิวแห้ง
อ่านะครับต้องต้องหามอยเจอร์ดีๆมานะครับน้ำตบอ่า
<laughs> ต้องเข้าแล้วค่ะ
นะครับแล้วเนี่ยก็ต้องฝากเตือนกันนะครับมังกรเนี่ยคุณเคยได้ยินคำว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงนี้คล้ายๆกันมีดาวศุกร์กับดาวเสาร์อะมาอยู่ร่วมกันในราศีมังกรก็หมายถึง ความรักที่มันดูจืดชืดไม่มีสารปรุงแต่งอะไรเข้ามาเลยนะเนี่ยใครราศีมังกรเนี่ยผมว่าหนึ่งพอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บอะ มันทะเลาะกันง่ายกระจุกกระจิกก็กลายเป็นปัญหาเกิดขึ้นนะครับเพราะนั้น ถ้ามีจังหวะมีโอกาส ก็เติมสีสันให้กับความรักบ้างนะครับการเปลี่ยนบรรยากาศการทำอาหารกินหรือทานข้าวมื้อหรืออะไรก็ตามที่เราสามารถจะทำได้อะนะครับเพื่อให้มันเหมือน มีชีวิตชีวาเรื่องของความรักเข้ามาในช่วงนี้ นะครับอันนี้ก็จะช่วยได้แต่ต้องย้ำว่าดวงดาวมันหนักก็จริงนะครับแต่ว่ามันจะผ่านพ้นไปได้นะครับเพราะว่า
เป็นช่วงนานเท่าไหร่คะพี่ช้าง
จริงๆก็กินระยะเวลาไปถึงกับสิ้นปีเลย
โอ้
นะครับแต่ว่ามันจะแรงก็คือช่วง แถวนี้แหละ นะครับช่วงที่เรากำลังพูดกันนั้นเนี่ยก็ต้องย้ำว่า วางแผนดีๆนะครับคือบางเรื่องเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เหมือนมีปัญหาใหญ่หรอกแต่ว่ามันเป็นเรื่องของความทุกข์ใจมันก็จะส่งผลทำให้เราเกิดความเบื่อหน่ายเรื่องของความรักเกิดขึ้นนะครับอันนี้ราศีมังกรยังมีราศีหนึ่งนะครับก็คือราศีกรกฎนะครับกรกฎเนี่ยเป็นราศีที่ ต้องเตือนเรื่องของความผิดหวังความผิดหวังในเรื่องของความรักนะครับซึ่งความผิดหวังมันจะเกิดขึ้นก็คือมันมาจากความหวังที่เราตั้งไว้นั่นเองนะครับดังนั้นใครที่มีคู่มีแฟนแล้วบางทีเราคาดหวังว่า เออวันเกิดปีนี้เขาจะซื้อนี่มาให้
อืม
นะครับเราคาดหวังว่าเราพูดแบบนี้ไปเขาต้องตอบประโยคนี้กลับมา อะไรอย่างเงี้ยนะครับสิ่งเหล่านี้ มันจะไม่เป็นไปตามที่เราตั้งใจไว้นะครับซึ่งถ้าเกิดเราคาดหวังไว้สูง โอกาสผิดหวังแรงก็มีเข้ามานะครับดังนั้นใครที่เกิดราศีกรกฎเนี่ยให้ความรักมันเป็นไปตามธรรมชาตินะครับอย่าไปตั้ง ข้อกำหนดอย่าไปตั้งเงื่อนไขอะไรมันเยอะโดยเฉพาะยิ่งคนที่เพิ่งเริ่มต้นคบกันใหม่ๆนะครับเพราะว่าพอดวงดาวแบบนี้โอกาสจะผิดหวังหรือการเขาเรียกว่า ถูกหลอก นะครับก็ต้องระวัง
อืม
นะครับบางทีเจอคนไม่ซื่อสัตย์ไม่จริงใจหรือบางทีเขามีอะไร ปิดบังเราอยู่ นะครับอยู่ดีโทรศัพท์ ลืมคว่ำหน้านะครับมี notification
เด้งขึ้นมา
อ่า good night ค่ะโอ้โห
โอ้โห
นะครับ
นี่มันเป็นเรื่องจริงจากคนใกล้ตัวหรือเปล่าคะอาจารย์ช้าง
อ่าต้องระวังนะอ่านะครับต้องระวังนะครับก็พยายามคว่ำหน้าโทรศัพท์ไว้นะครับหรือว่าไปตั้งปิดไม่ให้มันเตือนซะ <laughs> อันนี้แก้ปัญหาที่ปลายเหตุนะ
แนะนำแต่ละอย่าง
อันนี้แก้ปัญหาที่ปลายเหตุ
ค่ะ
ก็ไปแก้ที่ต้นเหตุนะครับคือก็คืออย่าอย่าไปมีอะไรแบบนี้
อืม ค่ะ
นะครับเพราะไม่งั้นเกิดเรื่องแน่นอนเพราะว่าดวงดาวมันแรงนะครับทำบุญเป็นแบบคู่จะดีในช่วงนี้นะครับบริจาคสิ่งของที่เป็นคู่กันนะครับเช่นแจกันคู่เทียนคู่ นะครับรองเท้าแตะนะครับช้อนส้อมอะไรแบบนี้นะก็ไปทำบุญลักษณะแบบนี้ก็ชวนไปกันเป็นคู่นะไปกับแฟนของคุณด้วยก็เหมือนอะอย่างน้อยก็ผ่อนหนักเป็นเบาแล้วก็จะได้มีเวลาให้กับเรื่องของความรักมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ